สรุปประเด็นทองคำเลยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้เทรดได้เลยในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับ ซึ่งก็คือวันจันทร์ ราคาทองคำเนี่ยผมคาดว่านะครับนักลงทุนถ้าไม่ได้มีข่าวนัยยะสำคัญอะไร เขาจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบขนาดใหญ่ตรงนี้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าลงมาที่ สองพันสิบสองจุดห้าสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม พี่ๆนักลงทุนสามารถพิจารณาในการเฉลี่ยไม้ buy ได้นะครับ โดยที่อย่า overtrade นะ ลองประเมินหน่อยว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ลากขึ้นมาจนถึง สองพันสิบสองจุดห้าสี่ ระยะทางเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จุดนะ เอ็ม เอ็ม ให้ดี และเทรดหน้า buy ในโซนนี้คาดว่าน่าจะสามารถ sideway เทรดเก็งฝั่ง buy ได้หลายชุดเลยครับ ก่อนจะถึงวันวันพุธ กรอบตรงนี้เนี่ยสามารถใช้เทรดได้ในวันจันทร์กับวันอังคารเลยนะ เพราะว่าจันทร์กับอังคาร ถ้าไม่นับรวมข่าวนอกตาราง ไม่นับรวมเรื่องของสงคราม ทองจะวิ่ง sideway อยู่ในตรงนี้ครับ ถ้าถามว่าจะบินขึ้นไปเลยได้ไหมคุณครับ โอกาสบินเนี่ยมันต้องต้องเรียกว่าขึ้นเฉยๆเนี่ยได้ แต่ถ้าจะบินแบบแรงๆไปเลย สองพันเจ็ดสิบ แปดสิบ ตอนนี้ เท่าที่ดูข่าวสารมายังไม่เห็นนะครับว่าจะมีอะไรที่จะพาทองให้บินแรง โดยปราศจากข่าวสารแล้วขึ้นจนถึง สองพันแปดสิบ ดังนั้นขา buy ถ้าบางคน buy จากบริเวณด้านล่างมาสิ่งที่ขา buy ต้องทำทำคืออะไรครับ คือการ buy และเก็บกำไรแบบระยะสั้นๆ อย่าเพิ่งถือยาวๆ ต้องแจ้งแบบนี้เพราะมันจะยังไม่ได้ขึ้นง่ายในเร็วๆนี้หรอกครับ จนกว่าจะไปรู้ผลอีกทีก็คือวันพุธวันพฤหัสบดีเลย ดังนั้นวันจันทร์อังคารเนี่ยเน้นเทรดกรอบเล็กๆตรงนี้ไปก่อนนะครับสำหรับขา buy นะ ขา buy ถ้าเกิดว่าเข้าใจตรงกันนะครับ รบกวนช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ให้กับกระผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากเลย ทีนี้มาดูขา sell กันบ้าง ขา sell บอกว่าคุณคะ เอ่อทองเนี่ยค่ะ พี่ได้กำไรไม้ sell จากด้านบนเลยถือต่อได้ไหม สามารถถือต่อได้ครับ เพราะว่าตอนนี้หน้า sell เนี่ยเรามีความปลอดภัยอย่างหนึ่งก็คือ เรามีจุด บังคับโครงสร้างเทรนขา sell หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าราคาทองคำในวันจันทร์วันอังคารสามารถขยับปรับตัวขึ้นได้จริง แต่ไม่สามารถขึ้นจนผ่านพ้น สองพันสามสิบ ถึง สองพันสี่สิบสาม โซนตรงนี้ไปได้คือขึ้นไม่ได้เนี่ย โอกาสจะกลับไปเป็นหน้า buy ก็จะยากครับนักลงทุนในเทรนแบบระยะสั้นๆนี้ นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า ขา sell เขาจะอยู่ในตลาดต่อไปครับ เมื่อขา sell อยู่ในตลาดแบบนี้มันคือยังไง มันก็จะหมายความว่านักลงทุนหน้า sell ที่ได้กำไรอยู่ ถ้าจะถือไม้ sell ต่อก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็ยังสามารถถือ run ได้ ถ้าไม่ถึงโซนน้ำเงินตรงนี้ยังไงขา sell ที่มีกำไรเนี่ยเขาไม่ปิดแน่ๆ อันนี้ผมแจ้งเลยครับ แล้วถ้าเกิดว่าผม อยากจะมีของอะคุณนะผมอยากจะ sell บ้างเอายังไงดีครับเนี่ยถ้านักทุนอยากจะพิจารณาในการกดเทรดหน้า sell นะครับก็พยายามให้ผมนิดหนึ่งรอให้มันใกล้เคียงกับโซนสีน้ำเงินด้านบนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วค่อยพิจารณาในการกด sell แล้วเช้าวันจันทร์ที่ผม sell ตามเลยไม่ได้เหรอคุณครับใจร้อนใช่ไหมถ้าเกิดว่าใจร้อนเนี่ยมันก็พอจะได้บ้างแต่ผมจะบอกว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมหรอกครับกับการที่เปิดตลาดมาวันจันทร์แล้วกด sell เลยถามว่าทำไมครับนักทุนเพราะว่าราคามันจะเคลื่อนไหวแบบรอข่าวในกรอบใหญ่ดังนั้นในวันจันทร์วันอังคารใคร Money Management ดีเทรดได้ทั้งสองหน้าครับนักทุนไม่มีปัญหาเลยครับอย่ายึดติด ว่าฉันจะโฟกัสเทรดแต่หน้า buy อย่างเดียวขนาดตลาดส่วนใหญ่ในตอนนี้ยังลังเลใจเลยยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ดังนั้น เราเองก็ต้องมีการปรับตัวเช่นเดียวกันเราจะไปยึดมั่นยึดติดในหน้าเดียวในการเทรดเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้นักทุนนะครับพลาดโอกาสที่ดีในการลงทุนในบางส่วนไปพี่ๆมองเห็นภาพนะขา sell ถ้าเกิดว่าเข้าใจตรงกันนะครับฝากช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ด้วยขอบคุณมากเลยครับนี่คือการสรุปนะครับประเด็นทองคำทั้งหมดแต่เดี๋ยวก่อนมีหนึ่งคำถามถามมา เห็นพูดทั้งสองหน้าเลยเนี่ยตกลงมาเป็นหน้าไหนกันแน่ครับ เอ่อผมอาจจะพูดทั้งสองหน้าเพราะว่าต้องให้มุมมองทั้งสองฝั่งแต่ถ้านักทุนถามว่าเอาหน้าใดหน้าหนึ่งเนี่ยส่วนตัวในใจเนี่ยผมมาชอบหน้า buy อยู่แล้วล่ะแต่เอาตามความเป็นกลางมันเป็นหน้า sell ครับและหน้า sell มีความได้เปรียบใช่ไหมถูกต้อง คือถ้านักทุนจะต้องเลือกเทรดสักหน้าใดหน้าหนึ่งเนี่ยเด้งขึ้นแล้ว sell กลับลงมาจะมีความได้เปรียบมากกว่า หน้า sell จะไม่ได้เปรียบในกรณีเดียวเลยคือกรณีเจอข่าวสงครามและทองบินไปนู่นเลยครับ สองพันห้าสิบ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้บางคนเนี่ยติด sell อยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ผมไม่เคยกังวลใจอะไรกับนักทุนหน้า sell เลยนะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วราคาทองคำเมื่อรอข่าวแล้วถ้าไม่มีข่าวดีมันจะค่อยๆซึมลงไปด้านล่างเรื่อยๆเองครับ ลักษณะเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้พี่ๆโอเคนะแล้วไม้ buy ระยะยาวคุณยังถืออยู่ไหมผมยังมีอยู่ครับยังไม่ได้ปลดเลยกำไรเนี่ยเดี๋ยวก็ไปแปดสิบบ้านตอนนี้ย่อมาเหลือประมาณยี่สิบกว่าแล้ว แต่ออเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยผมปิดไปหมดแล้วล่ะเหลือติดไว้ไม้เดียวเล็กน้อยกะว่าจะเก็บไว้เป็นมรดก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เพราะฉะนั้นขา buy ระยะยาวเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะทุกท่านนะโอเคไหมครับนักทุนครับ นี่คือทั้งหมด ที่ผมจะสรุปทองคำให้กับนักทุนนะขอบคุณครับ ขอบพระคุณนักลงทุนทุกท่านอย่างมากเลยนะครับผมที่ให้การสนับสนุนกระผมมาโดยตลอดเลยนะครับตอนนี้กระผมนั้นก็มีบริการห้องซิกแนลทองคำนะครับนักลงทุนครับใครที่ชอบเทรดทองคำเป็นหลักเดียวอย่าพลาดนะราคาตามโปรโมชั่นภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับนักลงทุนส่งสลิปการโอนเงินได้ที่ ไลน์ Krupaonewsroom นะครับและเป็นที่แน่นอนเลยครับเฉพาะคนที่เห็น คลิปวิดีโอนี้นะครับถ้านักลงทุนสแกน คิว อาร์ Code ชำระเงินเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมแถมวันเพิ่มเป็นพิเศษให้เลยนะครับผมให้มากกว่าที่ปรากฏอยู่ที่บริเวณหน้าจอตอนนี้เลยแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้อยากจะเข้าห้องซิกแต่ว่าอยากให้การสนับสนุนกระผมนะครับก็ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะนักลงทุนใช้ คิว อาร์ Code ตัวเดียวกันเลยส่งสลิปที่ ไลน์ ไอ ดี ตัวนี้แล้วก็บอกผมว่าอยากให้การสนับสนุนครับ สนับสนุนเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่นักลงทุนเลยผมมีเป็นตัวคลิปวิดีโอ เทคนิคการเทรดทองสั้นๆมอบให้กับนักลงทุนเป็นการตอบแทนนะยังไงต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากเลยแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ